ปะครูบาไปนำจักคราวแหน่
บ่ได้ดอก ติดนิมนต์อยู่
โอ้ย จังได๋เนาะบัดนี้เนาะ จักคราวเดียวบ่ได้บ่
อาจารย์ พ่อใหญ่หง่าลาวมาแต่ไส
เฮ้ย เอาขวดพ่อขวดแม่มึงเลย
เดี๋ยวๆๆ แม่นหยัง
แม่นหยัง
เจ้าจ่มอีหยัง
ฝนตก
ฮะ
ฝนตก เปียกเบิด
ฝนตก
เออ
เปียกเบิด
เออ
แต่คือบ่ไปหารถยนต์พุ้นขี่ไป
ยายกูมีรถน่ะ ยายกูมี
โอ้ย รถยนต์นี่
เออ
ภาษาดาวน์ 7 บาทนึงเจ้าก็ยังขี่ได้เลยพ่อ
อยู่ไสล่ะ
7 บาทนี่ 7 บาท
อยู่ไสล่ะ
ดาวน์ 7 บาท แต่เมื่อก่อนเห็นบ่นี่ ดาวน์ 7 บาท
ดาวน์ 7 บาท
เออ เป็นไง ออกยังไงเลย
รอแป๊บ
โอ้ย เอาอีกบ่พ่อ เอา โอ้ย รับเสียงอะ ซื้องัวตัวละเป็นแสน 2 แสนพุ้น แน่ๆ สิไปไสนั่น แน่ ไปไสนั่น
ไปหาคนค้ำก่อน
เออ หาคนค้ำ อ้าว จารย์
เอาแล้วบาดนี้
เครดิตดี บ่ต้องใส่คนค้ำก็ได้
แม่นครับ บ่ต้องใส่คนค้ำครับ
โอ้ย แล้วล่ะ บ่เข้าใจได้ยังนี่
เอาแล้ว เออ กูได้แล้วคนค้ำ ยาย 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 มานี่แน่ มาแน่ ข้อยสิไปออกรถไปค้ำให้ข้อยแน่ ข้อยสิไปออกรถอยู่เต็นท์มังกร มา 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 ไปค้ำให้ข้อยแน่ ยาย ยาย เร็ว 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 ไปนำข้อยแน่ ไปนำข้อยแน่ มา มา ฟ้าว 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 ขึ้นยาย ขึ้น ขึ้น ขึ้นยาย ขึ้น
มา
ครับ
โอ้ คือหน่อใหญ่แท้
อุ้ย สุดยอดอ้าย
โอ้ คัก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  เอาว่าเอาขึ้นมา
ครับ
ว้าว มาอาจารย์
เร็ว
ครับ
เร็ว
มีหยังพ่อ
พอได้ละคนค้ำนั่น พอได้ละคนค้ำ
คนค้ำติ
เออ
เจ้าได้มาไสหรอ
กูเห็นลาวค้ำต้นบักฮุ่งอยู่ กูเห็นลาวค้ำ
โอ้ ค้ำไม่ได้ก็พอ
ลาวค้ำต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งสิล้ม ฝนตก
โอ้
เออ
ลาวค้ำต้นบักฮุ่งอยู่
ลาวค้ำต้นบักฮุ่งแล้ว บักฮุ่งลาวโค่น
โอ้ย พ่อเอ้ย มันเจ้าบ่ได้เข้าหนังสือเนาะ พ่อ เจ้ามีงัวหลายตัวบ่
มีอยู่
ดินเจ้าหลายบ่
หลายอยู่
นั่น ถ้าเจ้าบ่เคยติดแบล็คลิสต์บูโรบ่
บ่มีหยัง
เครดิตดีไม่ต้องมีคนค้ำแต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นนะพ่อบัดนี้
บ่ เป็นไร
โปรโมชั่น
เป็นไร
โปรโมชั่น โปรโมชั่น ใส่เสื้อสีส้มไป ลดทันทีเลย 20,000 เสื้อสีส้ม ชุดสีส้มไปเลย ลดที่ 20,000 นั่นคือโปรโมชั่นพ่อเอ้ย
บ่
แม่น ใส่ชุดสีส้มไป
ยาย ลง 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 ข้อยสิหาคนใส่ชุดสีส้มไป เจ้าลงซะ
ลืมเด้อ โปรโมชั่นเด้อ ชุดสีส้มลดทันที 20,000 บาท
โอเค กูได้แล้วคนค้ำ กูจะไปหาชุดสีส้มก่อน
รอแป๊บ ใส่เสื้อสีส้มมาซื้อไหมพ่อ เจ้าสิไปไส เอ้า เฮาบ่เข้าใจจักเทื่อได้อีพ่อนี่แหม ใส่ชุดสีส้มน่ะเขาลดได้ 20,000 โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
เป็นจังได๋วะ โอ้ย มันคือบ่มีคนวะ คือบ่มีคนวะ คนไปไสเบิดน้อยเนาะ
เออ คิดออกแล้วบาดนี้ คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
ครูบา อันนิมนต์ข้าน้อย ไปอัน เดี๋ยวก่อนเด้อ ไปอัน สิพาไปออกรถ ไปนำมันข้าน้อยแหน่ ไปค้ำให้ข้าน้อยแหน่ มันมีโปรโมชั่นเป็น 20,000 พุ้นเด้ คันครูบาไปนำนั่น
โอ้ย แม่นบ่
เขามีโปรโมชั่นจังซั่นว่า 20,000 เนาะ ผมจะหาแล้วผมก็หาครูบาตัวนี้แล้ว ใส่ชุดสีส้มน่ะ เขาลดให้ 20,000 พุ้นเด้ครูบาเอ้ย โอ้ย เขาว่ามันลดให้ 20,000 ก็ไปนำข้าน้อยแหน่ ข้าน้อยอยากนิมนต์ไปนำได้เดี๋ยวนี้ ไปครูบาไปนำจักคราวแหน่
โอ้ย ไปบ่ได้ดอก ติดนิมนต์อยู่
โอ้ย จังได๋เนาะบาดนี้เนาะ จักคราวเดียวบ่ได้บ่ โอ้ย จังได๋วะครูบาบ่ไปนำ มันว่าสิได้ลดโปรโมชั่น 20,000 บาทบาดนี้ เฮ็ดจังได๋วะ เฮ้ย เฮ้ย พ่อว่ะ ได้แต่คนค้ำ บ่ได้คนใส่ชุดสีส้มเลย เฮ็ดจังได๋ล่ะบาด จังสิได้รถได้ลามาขี่ คือเวียวเฮ็ดจังได๋ล่ะลูก
เจ้านี่บ่ฟังฟ้าฟังไฟหยังเนาะพ่อเนาะ
ฟ้าฟังอยู่ ฟ้ามันฮ้องบึบๆ ฝนตกอยู่ ว่าไฟมันกูไปฟังแนวใด ไฟมันฟังบ่ได้ มันจะเห็นความแสงสว่างมัน
บ่แม่นจังซั่นได้เย็นนี่พ่อลุง ความหมายนั่น เจ้าบ่ฟังข่อยเว้า ข่อยว่าสิเว้าหยังเจ้าก็แล่นหาคนค้ำก่อน ก็บอกคนค้ำแล้วแล่นไปหาสีส้มก่อน มันบ่แม่นจังซั่นเด้พ่อ โปรโมชั่นดาวน์รถ 7 บาทของเต็มเมื่อก่อนพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อ สนใจทักแชทหาผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครได้เลยนะครับ ดาวน์ 7 บาท ถ้าเครดิตดีบ่ติดแบล็คลิสต์บ่โลบ่ต้องมีคนค้ำ เพราะว่าหั่น เจ้ามีนายุ่นบ่
มี
มีงัวยุ่นบ่โอ้ย
มี
ถ้าเจ้าขายงัวสองตัวนี่ก็ส่งงวดเป็นหลายปีแล้ว เริ่มต้นผ่อนเพียง 1,977 บาท นี่ อย่าลืมโปรโมชั่นบัดนี้ อันชุดสีส้มหั่น
เออ
มันไม่ได้เจ้าจะมาแซงกี่เนี่ย
มาแต่วัดพุ้นแล้ว มาถึงครูบาเพิ่นไปอัน
โอ้
ไปอันอะไรเว้ย
มัน มันบ่แม่นจังซั่นเด้พ่อ
ฮะ
เอามาใส่ชุดสีส้ม บ่แม่นให้เจ้าเอาพระ เอาครูบา เอาหลวงปู่ เอาเณรไปได้ยังนี่ เจ้านี่ เจ้านี่ ใส่เสื้อสีส้มไปนี่ ก็ได้คือกัน
มึงไปหยังคือบ่บอก
ข้อยสิบอกจังได๋ เจ้าคิดไป แล้วกูไปหาชุดส้มก่อนพุ้น
ว่าหาเอาใส่ชุดสีส้มไป จะได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ 20,000 พุ้น
โอ้ย เจ้าบ่เข้าใจเนาะ
เฝ้าแล่นไปวัดพุ้นตัวกูเห็น
โอ้
ว้าย
บ่แม่นว่าให้ไปหาครูบา เจ้านี่ไผก็ได้ใส่ชุดสีส้มไป ลดทันที 20,000 บาท หากราคารถอยู่ที่ 500,000 บาท ลดทันที 20,000 เหลืออยู่ 488,000 480,000 บาท
โอ้ย ก็บ่บอกกูเนาะ
อันคนค้ำเจ้าเอามาใส่เมื่อกี้นี่
โอ้ย ก็เขาต้นค้ำต้นบักฮุ่งอยู่นั่นดิ ผมชอบย้ายต้นบักค้ำต้นบักฮุ่งอยู่
โอ้
กูก็ไปขอ
ถ้าเครดิตดีไม่ติดแบล็คลิสต์บูโร บ่ต้องยากคนค้ำ ออกง่ายๆ เอาเบอร์โทรศัพท์พ่อมาเลย ส่งมาให้ผม แล้วผมสิส่งไปให้เฮียเล่ เฮียเล่จัดการให้ เดี๋ยวให้ทีมงานฝ่ายขายเขาโทรหาเอง สอบถามเอง คุยกันก่อน คุยกันก่อนได้ อย่าลืมครับ กับเต็นท์มังกรดาวน์แค่ 7 บาท 7 บาท 7 บาท ผ่อนเริ่มต้น 3,977 บาท อย่าลืมพี่น้องเด้อ นี่ได้การมาตรฐานกับเต็นท์มังกร
มันเราบ่บอกให้เข้าใจ
มาใส่กับเมื่อกี้ มาใส่กับเมื่อกี้นี่
มาแต่วัดแล้วสิไปพ้นครูบาเพิ่นไปนำ เพิ่นเราว่ามันติดคน
ครูบาได้เหรอ
ครูบาโล
ครูบาโล เอาครูบาแค้นไปใส่
ครูบาแค้นบ่อยู่
ติ โอ้ อยู่องค์เดียว
องค์เดียว คันมีหลายก็เสียไปหลายแล้ว มันมีสี่ห้าหกองค์ก็ติดองค์ละ 20,000 20,000 20,000 20,000
โอ้ย พอ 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 โอ้ย สั่นนี่พอ โอ้ย สั่นนี่ โอ้ย ผู้เดียว ให้องค์เดียว โอ้ย ให้ผู้ใส่เสื้อสีส้มผู้เดียว ประมาณเจ้ามาหลวงปู่แค้น ครูบาโล ปู่สม ปู่วี่ ปู่น้อย ก็สิ 20,000 20,000 บ่แม่นจังซั่น
โอ้ย
ให้ผู้เดียว
ก็จักแล้วเนาะ
โอ้ย เจ้าบ่เข้าหนังสือเนาะ
ก็ว่าใส่ชุดสีส้มกูก็เห็นแต่อันครูบาโลกับปอหมู่แค้นนั่นแหล้ว
บ่ได้ขอขนมวัดมากินตัว
บ่ตัวมันบ่ได้ไปนำ กูก็ โอ้ย กูอังสักกะยาบ่ได้ดอก
เข้าใจแล้วไปบัดนี้
เข้าใจแล้ว
ใส่ชุดส้มไปก็ได้เด้อ อย่าลืมดาวน์แค่ 7 บาท เต็นท์มังกร เฮ็ดมือดู 7 7 เลข 7 7 ดาวน์ให้ 7 บาท เต็นท์มังกร อย่าลืมนะครับ สนใจทุกๆ สาขาอาชีพออกได้นะครับ ติดต่อหาผมเซฟเพียวได้ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์ให้ผม เดี๋ยวผมยิงให้เฮียเล่แล้วก็เต็นท์ อาทีมงานเพิ่นติดต่อกันพี่น้องเด้อ มาใส่เมื่อกี้นี่
มาสวัสดี
เจ้าเนี่ยบ่เข้าหนังสือจังเลย พ่อเอ้ย เลือดไหล
โอ้ย ว่าใส่ชุดสีส้มเนาะ
เจ้าเนี่ยบ่ได้เข้าหนังสือหมู่หอเนาะ บ่เข้าใจจังเลยเนาะเจ้านี่
เว้ย กูก็คือเห็นกับอันมอมเขียนกับบ่ อันปู่เขียนกับมอมโลนนี่แหล้ว สีไทยชุดสีส้ม คันมันมีหลายองค์กูก็สิไปเบิดนี่แหล้ว กูว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ